ดิว อริสรา เผยโฉมลูกสาว น้องซาฮาน่า จ้ำม่ำน่ารัก ผิวขาวอมชมพูสุดๆ ใจฟูทั้งคุณพ่อและคุณแม่เลยจริงๆ สำหรับอดีตนางร้ายหน้าสวย ดิว อริสรา ที่ได้คลอดลูกสาวคนที่สอง เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ที่ผ่านมาโดยมีสามีหนุ่ม เซบาสเตียน ลี คอยอยู่ดูแลให้กำลังใจข้างๆ เสมอ ล่าสุดดิว อริสรา ก็ได้เผยภาพน้องซาฮาน่าให้ได้เห็นเป็นครั้งแรก พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Welcome to the world baby girl Sahana Elodie Lee ศูนย์ห้าจุดหนึ่งสองยี่สิบสี่ ซึ่งเมื่อแฟนๆ ได้เห็นต่างก็เข้ามากดไลค์กันยกใหญ่ อีกทั้งยังบอกด้วยว่าน้องซาฮาน่าจ้ำม่ำน่ารักมาก ที่สำคัญยังผิวขาวอมชมพูสุดๆ แบบนี้เชื่อเลยว่าหากโตขึ้นต้องฉายแววความสวยเหมือนแม่ดิว อย่างแน่นอนจ้าฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ